โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม Fatal Midnight เกมนี้เป็นเกมแนว horror ที่เหมือนว่าน้องสาวเราเนี่ยเหมือนจะถูกสิงที่ตัวอะไรบางอย่างหรือว่า เอ่อ ปีศาจนางไม้ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ แล้วก็การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมาก มีแต่ยอมแพ้ แล้วก็ความไว แล้วก็ลุกขึ้นซะ ลุกขึ้น อืม งั้นขอปรับความไวแป๊บหนึ่ง นี่ไง เอาประมาณนี้เลยครึ่งๆแล้วกัน แล้วก็ลุกขึ้นเลย นี่ไง ฮะ พ่อแม่ได้ไปพักร้อนและฝากให้ผมดูแลน้องสาว บางครั้งเธอก็ทำตัวแปลกๆ ทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมด จนกระทั่งคุณได้ยินเสียงแปลกๆในกลางดึก นั่นแหละได้เสียงแปลกๆในกลางดึกนะ อืม ตามหาเสียง โอ้ ไฟดิด เฮ้ย นี่มันเสียงอีหยังนะ ว่าดูเสียงเนินแล้วนี่ เออ cutscene ทำไมรู้สึกนานจังเลย อ๋อ ไม่ cutscene ผ่านไปแล้วนี่หว่า โอเค เออ ทำไมรู้สึกว่ามันไวจังเลยนะขอไปหนึ่งไปหนึ่งโอเค โอเคแล้วนะครับ โอเคได้แล้ว อืม ไม่ได้ มันไวเกินไปอ่ะ อืม ต้องช้ากว่านี้นิดนึง โอเค โอเค เนี่ย อันนี้รูปพ่อเราเนี่ย เออ ทำไมผมรู้สึกมันในนั้นวะ What ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเลยเนี่ย มันก็มีนี่ ถ้ามีเสียงเบาเนี่ย อืม การทำงานเรา เออ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหันไวแล้วรู้สึกปวดหัว โอ้ ประตูตีหน้าสองรอบเลย เออ เสียง เสียงมาจากห้องไหน Do not go there initiate my sister first นั่นแหละครับ ผมไม่รู้ว่าห้องอยู่ไหน แล้วห้องอยู่ไหน โอเค วิ่งได้ ห้องนี้ไหมเนี่ย นี่มันเปิดอะนะ ก็น่าจะใช่นั่นแหละ อ๋อ ถ้า โอเค ก็มีรูปพวกนี้ก็ใช่นั่นแหละ เออ ไปไปนะ เธอไม่อยู่ที่นี่ อืม อ่า เธอ คือทำไมตัวละครมันต้องสายไปสายมา หน้าตัวละครเราน่าจะนั้นนะ น่าจะสลึมสลืออยู่ น่าจะงงแงอยู่ น่าจะเพลียอยู่ แม่เอาทุกอย่างเลยนี่ อือฮึ พี่วัดเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร What เสียงอะไรนี่ เออ เป็นนึงนะครับ ที่ผมสังเกตคือทำไมผมรู้สึกว่า โครงบ้านโครงบ้านของ เกมนี้มันเหมือน Phasmophobia ไม่ใช่ดิ Ghost Watcher ไม่ใช่ Phasmophobia Phasmophobia ยังยังยังไม่ได้เล่น <laughs> ยังไม่ได้ซื้อ แต่ผมก็รู้รู้เรื่องมันยังไง แต่คือเหมือน Ghost Watcher เลยนะครับ จับได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมาปก็มาเลยอ่ะ เกินไป
ถ้าไม่เจอตรงนี้ก็จะอ๋อนี่เจอเจอละ
เอาเลย
โอ้ยเอาโดนโดน
เฮ้ย ไอ้นี่แล้วนี่หว่า โอ้อะไรวะเนี่ย ตรงนี้เป็นประตู แล้วก็ตรงนี้มันจะมีทางขึ้น แล้วก็ห้องมันมีห้องตรงนี้ แล้วก็ ตรงนู้นจะมีอีกห้องน้ำอะไรแบบนั้นนะครับ คือใช่เลยอ่ะ ดูยังไงก็ใช่เลย <laughs> แล้วก็ตรงนี้น่าจะมีห้องห้องใต้ดิน เอ้ย ใครมองเมื่อกี้ เอ้ย ใครมองวะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นห้องใต้ดินอะนะ ว่าแล้ว Ghost Watcher ตรงนี้เป็น เฮ้ย วัดเอียง ไวริสกรอบกรอบกรอบ เอ้ย อะไร เฮ้ย โอ้ตัวละครยังไม่ต้องใส่หัวใส่ใส่มาได้ปะเนี่ย บัตร ประตูปิด โอ้โห เอออันนี้อันนี้ผมรู้นะครับว่าตัวละครเราโง่นั่นอยู่ยังยังแบบสลึมสลืออยู่ ก็สายหัวสายมานะ ตูมันล็อก โอ้โหไปหนึ่ง เออ โอ้โหเป็นโง่ตัวละครเรานี่ เฮ้ย หวัดดี เอาหาย อ้าว ตามเธอไป มืด โอเคเอาไฟ นี่ใกล้ๆห้องคอมพิวเตอร์ ไปห้องคอมพิวเตอร์ ห้องนี้ไหม นี่ใช่ไหม เรื่องแสงเลยนะ โอเคโอ้โหไฟฉาย เออใช่เลย Pass Ghost Ghost Watcher เลย Ghost Ghost Watcher เลย <laughs> โครงบ้านแล้วก็โครงอะไรแบบนี้ใช่เลย Ghost Watcher ไม่เป็นไร มันใช้ได้นะมันแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจ อืม ห้องใต้ดิน มืดมืดมิดมืดมิด มืดมิด เป็นอะไรน้องสาว เอาหาย หายไปไหน เอ้า ตรงนี้พัง อืม พุ่งเลยอะนะ จะกรีดร้องใส่หน้าทำไม โอ้ เมื่อกี้ มัน ผม ผมก็ปรับหูฟังซะเสียงดังเลย โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย อืม ขี้หูก็ระเบิด อืม บ่นเลยชีต ไอ้นี่กล้ากล้ากรีดใส่หน้างั้นเหรอ แต่การจัมป์สแกร์ไม่ใช่เล่นๆเลยนี่ เอา อืม โอ้โห วิ่งไม่ แล้ววิ่งก็ไฟก็ตกอีก ได้ไปไหนต่อเนี่ย ไม่มีบอกก็ขึ้นดีกว่า โอ้ มืด มืดทั้งบ้าน อ่า น้องสาว go out เปิดไฟ นี่ทางออก หนีเลยครับ หนีเลยแล้วก็มาหาสำรวจตอนเช้าต่อเลย นะ โทรศัพท์ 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 ฮัลโหล อือฮึ ไม่มี ฮัลโหล
Hey son, I know what happened to her.
ฮะ
Go to your room. Under the bed, there is something that will help you.
โอเค อันนี้น่าจะเป็นพ่อเรานะ เขารู้นะครับว่าเกิดอะไรกับเขาอะนะ ไปที่ห้องเราก่อน คือห้องเราอยู่ชั้นสอง มันมืด แล้วก็ไปที่เตียงนอน อยากเป็น chapter กดติดวิญญาณกันนะ คือห้องเราอยู่ไหนวะเนี่ย คือตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย คือ นี่ห้องน้องสาว คือห้องเนี่ย อืม ขยันจริงๆ ออกมาดิ ออกมาจากห้องผม แล้วจะเปิดยังไงนะ ออกสิ เขาเขาอยู่ห้องผมละ เออ คือห้อง อย่าบอกว่าห้องเราไม่ไม่ใช่แค่ห้องเดียวนะ โหแต่ jump scare หนักหน่วง อู้ แล้วก็เสียงกรี๊ดนี่ก็หนักหนักหนักสุดไปเลย คือก็บอก เอ่อคนที่โทรมาเป็นพ่อเรานั่นแหละ ก็เป็นน่าจะเป็นพ่อเราใช้คำว่า son นะ คือ ยังไงเอ่ยอันนี้ห้องน้ำ อืม โอเคโอ้โหปีนเลยเหรอ อืมในที่สุดก็ออกมา น่าจะมี ก็ <laughs> เนี่ยอืมไปสั่งนางไม้เข้าร่างกันนะ ติดเตียงโอเค ติดเตียงไหน อ๋อนี่ไง คืออะไรเอ่ย คืออะไรคุณพ่อ โอ้โห โอ้โหแกด้วยโชกุน โอเคมาเลย มาเลยมีแล้วไอ้นาง อืม แกอยู่ไหน ออกมาซะ อืมแกก็อัด อัดเสียงกันเหรอไม่ใช่อัดเสียงดิกรีดใส่หน้าแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ เว้ยดิเทเลสวิน <laughs> อะไรวะ อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านเที่ยงคืนอันเลวร้ายนี้ตำรวจก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุและจับกุมเดเนียลปรากฏว่าเขามีพฤติกรรมทางจิตและกำลังกินยารักษาอยู่ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้ในความเป็นจริงเธอพยายามหนีจากเดเนียลโดยซ่อนตัวเพื่อหนีเอาชีวิตรอดเธอไม่ได้ถูกสิง แต่เป็นอาการหลอนของเดเนียล เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงปืนของเธอที่ตะโกนเรียกหาตำรวจอย่างไม่ลดละหวังว่าเธอจะถูกช่วยเหลือแต่กลับไม่สามารถช่วยเธอได้เธอถูกยิงด้วยปืนลูกซองเดเนียลได้ถูกส่งตัวเข้าไปในโรงพยาบาลและที่นั่นเขาได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ เนื้อเรื่องคือมันคล้ายๆเอ่อไอเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้ว น่าจะ อ่า Missing Seller Man น่าจะนะก็คือเกมนั้นก็เนื้อเรื่องคล้ายคล้ายไอ้นี่เลย ก็คือ มีมีมีอาการจิตหลอนเหมือนกัน อืมแต่นี่ก็มีเหมือนกันแต่นี่มีนะมีแต่ไม่ใช่มีอย่างเดียวคือมีปืนด้วยไม่ใช่ธรรมดาเลยจบด้วยโชกุน ก่อนที่จะไปผมก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและก็ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ